ไปลูกไปตามฆ่ามัน เดี๋ยวมึงเป็นใครเนี่ยฮะมาขวางหน้ากู ฟ้าลั่นกับหลานของกูใจเด็ด
มึงคงจะจำกูไม่ได้เลยสิ ว่ากูนั่นเป็นใคร
มึงเป็นใคร
ลุง เราเคยเจอมันด้วยเหรอลุง
ลุงไม่เคยรู้จัก
หนูไม่เห็นจำหน้ามันได้เลย
กูนี่ให้นามว่า ปานดาว
ใคร หลานรู้จักไหม
ไม่รู้จักหรอกลุงคนชื่อคล้ายมั้ง ถ้าว่าเป็นปานดาวน้องสาวของใจเด็ดเนี่ยมันเป็นผู้หญิงนะลุง
เออนี่เป็นใครเนี่ยมาแอบอ้างชื่อหลานของกูเนี่ยฮะ
กูมีพระอาจารย์ดี ให้แปลงกายจากหญิงให้กลายเป็นชาย วันนี้นะกูหวังที่จะมา ปราบพวกมึงด้วยมือกูเอง
<laughs> หมายความว่าไม่ได้เล่เอาด้วยกลไม่ได้มนต์เอาคาถาแล้ววะเนี่ย
ถูกต้อง
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ไม่ว่ามึงจะเป็นหญิงหรือเป็นชายถ้ามึงคิดว่ามึงมีฝีมือ ใจเด็ดอยากขึ้นสวรรค์ไหมลูกนุ่น
อยากขึ้นจ้ะ
นางฟ้านางสวรรค์มากันอีกหลายตัว
นางฟ้าอีกแล้ว
ใส่บิกินี่มาเลยลูก
หนูต้องทำไง
ตัดหัวน้องเจ้าและเจ้าจะได้ขึ้นสวรรค์
มึงล้อเลียนกูเหรอเดี๋ยวกูมาตบหน้าไว้
อ้าวแล้วกูก็ถีบเอาให้หรอกอะไรมึง
มึงแทงกูมึงแทงให้ถูกนะ
ทำไม
ถ้ามึงแทงถูกที่มันจะเข้า
หลาน เรื่องแทงไว้ใจหลานกูได้ แทงให้เอ้าใจเด็ดยังไงเนี่ยลูก
อ้าวเฮ้
ตาย ตายแน่ๆ เฮ้ยอะไรมึงวะเนี่ย
เข้าไหมครับ
โอ้ยเลือด
ติดตามชมผลการแสดงด้านหน้าเวที ครับ และช่วงนี้ครับพบกับ นางเอกพรเพ็ญ นาคพินิจครับ ติดตามไปด้วยดารารักษ์เลิศพร ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของพระเอกนพรัตน์ไม้หอม ติดตามไปด้วยดาวตลกหญิงครับแมวทองวิสกี้
แม่องค์พระราชธิดา แม่มันรักษา ศักดิ์ศรี ถึงเกิดเป็น สตรี นั้นก็